ผู้ใหญ่ก็บอกเราไปปิดทองพระพุทธเจ้า แล้วก็นึกอยู่ฝังใจเลยว่าพระพุทธเจ้า พระธรรมยังไม่เจอตอนนั้น แล้วก็ผมก็ไปงานฝังลูกนิมิตวัด ผมก็ยังฝังใจว่าพระธรรมคืออะไร ผมอยากจะรู้ ที่เด็กอายุเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้นะแต่เด็กมาก นี่เขามีใส่บาตรแบบพระวน นี่พระวนๆเนี่ยก็มีพระข้างหน้า มีพระฉัตรแหลมๆเหมือนพระพุทธรูปผมว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าแหละ แล้วก็ลองลงมาพระ โมคคัลลานะสารีบุตรเขาก็ ปั้นให้พิเศษหน่อย เราก็นึกดีใจว่านี่แหละพระธรรมแน่ๆ สององค์เนี่ยพระธรรมแน่ๆ นอกนั้นเหมือนพระ ลูกวัดธรรมดาคือพระสงฆ์ ก็เข้าใจมาอย่างนั้นนะครับโตขึ้นถึงรู้ เพราะฉะนั้นเรื่องพุทธเจดีย์เนี่ยเราก็ เหมือนจะถือว่าพระพุทธเจ้าคืออย่างเช่นพระธาตุเจดีย์ กระดูกพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าหรือไม่ ถือโดยบุคคลเนี่ยเรานึกโดยบุคคลเป็นไหม ไม่เป็นครับ เป็น เครื่องแทน เท่านั้นเองเพราะอย่างเราเนี่ยเมื่อตายแล้วเราก็ไม่ถือว่าเป็นเราแล้ว กระดูกก็ไม่ใช่เราแล้วนะครับ ขาดจากความเป็นเราทันที เป็นเพียงสิ่งที่เคยเนื่องมากับเราเท่านั้นเอง แต่ชาวพุทธเราก็ สมมุติแทนพระเจ้าซึ่งก็ดีนะครับเป็นถือว่าเป็นเครื่องเจริญความเคารพในสิ่งเหล่านั้น พระธาตุเจดีย์ พระพุทธรูปเป็นอุเทสิกะเจดีย์นะครับหรือรูปวาดอะไรก็ตาม แล้วก็มีบริโภคเจดีย์ที่ พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงไว้ในฐานะเป็นความสำคัญ ให้เป็นเครื่องระลึกถึงท่านบริโภคก็หมายถึง ต้นโพหมายถึงที่ที่ทรงได้บริโภคแล้วคือได้อยู่อาศัยแล้วจะเป็น ที่ประทับชั่วคราวหรือเป็นอารามเป็นกุฏิวิหาร ที่อยู่ในอินเดียเวลานี้หรือ รอยพระบาทเนี่ยถ้าบังเอิญเป็นของจริงแล้วก็ถือว่าเป็นสงเคราะห์เป็นบริโภคเจดีย์ถ้าทำขึ้นมา ถวายท่านก็ถือว่าเป็นอุเทสิกะเจดีย์ เหล่านี้เป็นเครื่อง ระลึกทั้งนั้น ไม่ใช่เป็นพระพุทธเจ้าจริงๆ เพราะนั้นถ้า เราจะ ดู ความเกี่ยวเนื่องกันสักนิดหนึ่งถึงเรื่องฐานะของบุคคลต่างๆเนี่ยนะครับ ผมก็ อยากจะเขียนให้ดู แต่ที่พูดให้ฟังเนี่ยท่านอาจจะยังไม่กระจ่างยังไงนั่นก็ เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ ต้องชักเหตุผลกันให้ชัดมากกว่านี้นะ ซึ่งมันมีเหตุผลอยู่ แต่นี่เราก็พูดกันแบบพอนึกๆได้ เรามาดูจับประเภทนะครับที่ว่าเป็นพระพุทธเจ้าต่างๆเนี่ยว่า อะไรเป็นส่วนหลักสำคัญ และพระพุทธเจ้า ที่ถือเอาความกันอย่าง จริงๆตามที่ทรงตรัสหมายทั่วๆไปนะครับไม่เยื้องเทศนา เพื่อผลอย่างอื่นแล้วก็ ทรงหมายถึง วิสุทธิขันธ์นะครับ ทรงหมายถึงวิสุทธิขันธ์ ของท่าน ในเงื่อนไขที่เคยว่ามาแล้วนะครับ นี่แหละครับคือ พุทโธ ที่บัญญัติเรียกขันธ์โดยความเป็นอย่างนี้หมายเอาขันธ์ ของท่าน โดยการตั้งแต่ไปสนธิจนทั้งถึงปรินิพพาน เรียกว่าพุทโธ คราวนี้ บางทีท่านไปเอาบางส่วนของในขันธ์ของท่าน มาเป็นพุทธเจ้าด้วย พระประสงค์ใน ผลทางเทศนา อย่างขันธ์เนี่ยเราก็แบ่งให้เห็นว่าหนึ่ง รูปขันธ์ รูปขันธ์ก็ได้แก่พระวรกาย แล้วก็ นามขันธ์ นามขันธ์ได้แก่อะไร เราก็ เอาเฉพาะ พระคุณเป็นหลัก เพื่อแยกให้เข้าเรื่องที่เราจะพูด ความจริงเป็นพระพุทธเจ้าทั้งนั้น บางครั้งเนี่ยครับ คนไม่คิดจะเห็นพระพุทธเจ้าไม่มีโอกาสเห็นพระพุทธเจ้า ท่านก็บอกว่าการได้เห็น แค่ได้เห็นนะ ถือว่าเป็น สิ่งประเสริฐ บางครั้งท่านเข้าไปเพื่อให้เขาเห็นนะ เราแค่เห็นนี่ก็ถือเป็นเครื่องอนุเคราะห์สำหรับ หลายๆคนนะครับอย่างเช่นไกลแล้วครับที่ทรงเสด็จไป ให้เขาที่กำลังป่วยที่ระเบียงบ้าน มีอยู่คนกำลังจะตาย นะ ลูกเศรษฐี ชื่ออะไรนะ มัทธกุณฑลีท่านไปเสด็จเพื่อให้เห็นนะ เท่านั้นแหละ เป็นการโปรด ซึ่ง ไม่ได้แปลว่าพระวรากายเป็นเรื่องที่ ปฏิเสธความเป็นพุทธเจ้าในเรื่อง ที่ไปอย่างไม่หวังผลทางเทศนาเสียเลยทีเดียว หรือบางทีเนี่ยแม้แต่เป็นกระดูกแล้วนะครับ ยังทรง สอนให้เคารพบูชา ไปอ่านดูใน วิมานวัตถุ ปรากฏว่ามีประวัติ ของบุคคลหลายคนที่ ได้บูชาพระธาตุ บางคนเนี่ยได้บูชาพระธาตุของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเป็นเรื่องหลังพุทธกาล บางคนก็ได้เคยบูชาพระธาตุพระพุทธเจ้าองค์ก่อน ด้วย มีอย่างเช่นพระสารีบุตรท่านสอนให้บูชา บางอย่างเช่นท่านกัจจยนะเนี่ยเมื่อพระเจ้าปรินิพพานแล้วท่านเคยเอาพระธาตุไปให้ โยมคนหนึ่งบูชานะครับ เสร็จแล้วไปตายไปแล้วไปเกิดเป็นเทวดาท่านไปถามว่าได้บุญอะไรท่านมาเกิดอย่างนี้ ท่านก็เลยบอกว่าเนี่ยเพราะว่าท่านได้เอาบูชามาให้เอาพระธาตุมาให้บูชา จึงได้มาเกิดอย่างนี้ แสดงว่ามีคุณจริงแต่กับบางคนที่ไม่ควรจะ อยู่แค่นี้นะครับไม่ควรจะได้แค่สวรรค์ เขาควรจะได้ลึกกว่านั้น อย่างนี้ท่านต้อง ดึงความสนใจให้ลึกไปกว่านั้น จึงจะควร ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ดึงนั่นเป็นเรื่องของการเทศนาแล้วก็ใน เรื่องคนที่ ดูถูกพระธาตุกับมันไปเกิดเป็นเปรตก็มีตัวอย่าง เวลาพระพุทธเจ้าเสด็จไปเนี่ยรอยพระบาทแห่งพระวรกาย เขายังไม่เหยียบกันเลยใช่ไหมครับ พระพุทธเจ้าถึงไม่มีรอยเท้า เพราะถ้ามีแล้วคนไม่กล้าเหยียบ อันนี้ให้สังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่า คน ที่เป็นเรียกว่าเป็น วิญญูชนจริงๆที่ประณีตจริงๆผมเห็นสังเกตหลายคนแล้วพวกนี้จะไม่ดูเบาเรื่องเล็กๆน้อยๆครับ ต่างกับคนใจหยาบๆนะ อย่างเช่นพระสารีบุตรเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากทีเดียว จะเป็นคนที่เล็กๆน้อยๆถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งที่เขาเคารพแล้วก็ เขาไม่ลบหลู่เลยครับ ไม่ลบหลู่ เรียกว่าถึงจะเอาขี้วัวขี้ควายลองมา จารึก เป็นชื่อของพระพุทธเจ้าแล้วก็คนดีจริงๆเขาไม่กล้าแตะ โปรดสังเกตเห็นอย่างนั้นนะมีพระสารีบุตรเนี่ยเป็นตัวอย่าง แล้วก็ในปัจจุบันนี้ก็เห็นหลายคน ที่ค่อนข้างจะประณีตในเรื่องนี้ อันนี้มาดูในเรื่องของพระคุณ เราก็พูดซะก่อนว่า ทั้งพระวรกายหรือเรียกว่าทั้งพระรูปขันธ์ทั้งพระคุณนั้น เป็น เครื่องก่อเกิด อะไรได้บ้าง เป็นเครื่องก่อเกิด พระวจนะ ใช่ไหมฮะ พระพุทธเจ้ามีแต่พระคุณทางนามขันธ์อย่างเดียว พระวจนะเกิดไม่ได้ หรือมีแต่พระวรกายอย่างเดียวไม่มี พระคุณไม่มีพระนามขันธ์ไม่มีความกรุณาไม่มีปัญญาคุณ เทศไม่มีครับ เพราะฉะนั้นพระวจนะจึงเกิดจาก บุคคลนะครับเราพูดแล้วว่าเกิดจากบุคคลที่ประกอบขึ้นจากนามขันธ์และก็รูปขันธ์ แล้วก็ พุทธนิมิต ก็เช่นเดียวกันนี่เราจะเอาใส่เข้ามาด้วยพุทธนิมิต ก็เกิดมาจาก พุทธหลักคือบุคคลหรือวิสุทธิขันธ์ ที่บันดาลให้เกิด มโนมยิทธิ เหมือนกับ ชักไส้ยาปล่อง คือจะแสดงมโนมยิทธินี่ต้องเป็นสัตว์ในปัญจบุคลภูมิ ใช่ไหม ถ้าไม่มีเชื้อรูปอยู่นี่ก็แสดงไม่ได้ ต้องมีเชื้อรูปอยู่ แล้วก็เพราะตัวบุคคลหลักนี่แหละครับจึง ปรากฏพุทธเจดีย์ ทั้งก่อนตายและหลังตายหรือก่อนปรินิพพานหลังปรินิพพาน มีพุทธเจดีย์เกิดได้ทั้งสองการนะครับ อย่างเช่นว่าท่าน สมมติว่าโยมคนหนึ่งนิมนต์ท่านไปฉันที่บ้าน แล้วก็ได้เอาเรียกว่าพวกถ้วยโถโอชามอย่างดีครับ มา จัดถวายภัตตาหารพระพุทธเจ้าจัดอาสนะอย่างดีมาถวายพระพุทธเจ้า ของเหล่านี้ นี่เราคิดว่าผมก็ยังนึกไม่ได้ว่ามีคนเขาได้เก็บเอาไว้บูชาแต่นึกว่าอย่างเราเนี่ย เราก็ต้องถือเป็นมงคลแล้วครับ ว่าของที่พระพุทธเจ้าได้ทรงมาใช้สอยเนี่ย เราคงจะต้องเก็บไว้บูชานะฮะแต่สมัยนั้นก็อาจจะทำอย่างนี้บ้างหรือเปล่าไม่มีหลักฐานแต่น่าจะรู้สึกอย่างนี้กันบ้าง ก็ถือว่าเป็นพุทธเจดีย์ ที่เป็นเครื่องระลึกถึงพระพุทธเจ้าหลังจากนั้นก็เหมือนกัน นะพุทธเจดีย์ ก็มีหลายอย่างไม่ต้องแยกนะครับ เพราะฉะนั้นทั้ง ปวงเหล่านี้เนี่ยครับ ที่ทรงแสดงหรือกล่าวโดยฐานะเป็นบุคคลนั้น ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของคำสอนของบุคคลหลักล่ะข้าพเจ้าโทษผิด นะ แล้วก็พุทธนิมิต พุทธนิมิต ท่านแสดงขึ้นมาเพื่ออะไรหรือว่า พุทธนิมิตแสดงขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่ออะไร เพื่อ กิจ เพื่อพุทธกรณียกิจ ในการคล้ายๆเป็นผู้ช่วย องค์ท่านจริงๆในการนำเอาคำสอนเนี่ยไปแจกจ่ายแก่บุคคลอื่น พุทธเจดีย์นั้น เป็นเรื่องของ หรือเป็นอนุสติ ที่ ยังบุญยังกุศลให้เกิดได้ เวลาท่านกล่าวถึง สถูปเจดีย์เนี่ย ท่านไม่พรรณนาถึงว่าใครบูชาแล้วจะได้บรรลุตรัสรู้แค่บูชาไม่มีนะครับ แต่จะบูชาโดยหมายเอา บุญที่ได้เป็นหลัก อย่างที่เราไปเจอในมหาปรินิพพานสูตร จะทรง แสดงไว้เป็นเครื่องแทนองค์เพื่อกองบุญของผู้ เคารพนับถือหรือถ้าเป็นพระก็เป็นกำลังใจ แต่ว่าไม่ได้ทำให้ได้บรรลุจริงๆแบบ เป็นเหตุใกล้อย่างพุทธนิมิตหรืออย่างพระวจนะ เพราะนั้นเรื่องนี้ผม จึง เข้าใจได้อย่างแน่ใจว่าที่ทรงแสดงยักเยื้องเป็นเรื่องของ โวหารทางเทศนานะครับ ไม่ใช่หมายถึงพระพุทธเจ้าเป็นจริงเป็นจังอะไรขึ้นมาอย่างบุคคลนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เราจึงถือเป็นหลักและปัญหาที่เราพูดถึงนั้น เขาก็พูดถึงปัญหานี้ พูดถึงปัญหานี้ เนี่ยครับเป็นเครื่องแทนพระองค์วจนะก็มาในฐานะเป็นเครื่องแทนพระองค์ได้ พระวจนะเป็นศาสดาแทนหลังจากปรินิพพาน พุทธนิมิตก็ทำงานแทน พุทธเจดีย์ก็เป็นเครื่องที่อยู่ให้ชาวพุทธผู้มีศรัทธาได้สักการะเคารพแทนองค์จริงกันได้หลังปรินิพพานแล้ว นี่เท่าที่เรียกว่าเรายอมรับกัน ในทางหลักตำรานะ ส่วนพุทธะอย่างอื่นที่มีการ ว่ากันในชั้นหลังเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องที่บังเอิญไปเข้าเรื่องที่เราจะพูดคราวหน้าเกี่ยวกับเรื่องพุทธนิมิต เรื่อง ที่ว่าพระพุทธเจ้า ทรงสอนธรรมะอะไรต่างๆเนี่ยเป็นองค์ นิมิตขึ้นเนี่ยครับเป็นเรื่อง ที่แปลก แล้วก็ดูจะสอดคล้องกับความคิดของคนรุ่นหลังอยู่บ้าง ก็ไม่เป็นเรื่องที่ยุ่งยากในทางหลักวิชา ในทางการแสดงแต่เป็นเรื่องลึกในทางข้อเท็จจริง ในทางหลักวิชาไม่ยุ่งยากเหมือนกับเรื่องนี้นะ ถ้าหากว่าท่านเอามาท่านก็จะเห็นว่า คำสนทนาก็ดูอ่านแล้วก็เขารู้เรื่องเพียงแต่ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเราจะมีอะไรมายืนยัน ที่จะให้เชื่อได้ว่าไม่เป็นไปตามนั้น คราวหน้าเราก็จะพูดกัน คงจะได้ทั้งสองเรื่องครับ วันนี้มีปัญหาอะไรไหมครับเหลือ2 นาที เนี่ย พุทธนิมิตนะ ไม่ใช่องค์จริง อ๋อในนั้นเขาบอกไว้ ในนั้นเขาบอกไว้เลย เรื่ององคุลิมานอยู่ในพระไตรปิฎกเล่ม13นะฮะ ในอรรถกถาธรรมบทก็เก็บมาเล่า อรรถกถาก็บอก แต่โดยมากจะใช้คำว่า ทรงบันดาลอิทธาภิสังขารใช้คำนั้นนะ คือสังขารหมายถึง สิ่งองค์แทนนั่นแหละพุทธนิมิตเรียกว่าสังขาร
กถาวัตถุม้วนที่54โพธิยาพุทโธติกถาเป็นพุทธะเพราะโพธิ วันจันทร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2531
วันนี้ก็จะได้นำเอาปัญหาที่เกี่ยวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกสองเรื่อง คือเรื่องลำดับที่สองต่อกับเรื่องลำดับที่สาม ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกัน แล้วก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะท้าทาย ความนึกคิดของผู้ที่ใฝ่ธรรมเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนักปริยัติและก็นักปฏิบัติ เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นก็เห็นธรรม เพราะฉะนั้นจึงมีนักปฏิบัติได้อ้างในเรื่องนี้ แล้วก็ได้กล่าวว่าเขาได้เห็นพระพุทธเจ้าแล้ว ด้วยประการต่างๆเป็นต้น ในเรื่อง ที่สองหรือเรื่องแรกสำหรับวันนี้ก็คือ เรื่อง มนุษยโลกถา ซึ่งก็แปลว่าเรื่อง มนุษยโลกคือเรื่องของโลกมนุษย์ ซึ่งมีความหมายว่า มีพุทธศาสนานิกายหนึ่งในครั้งนั้นคือนิกายเวตุลกะ ได้มีความเห็นว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จริงนั้นได้ทรง ดำรงอยู่หรือสถิตอยู่ ไม่ไปที่อื่น อยู่ที่ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นที่สี่เป็นสวรรค์ชั้นพิเศษ คือกามาวจรสวรรค์นั้นก็มีพิเศษอยู่ชั้นเดียว ชั้นดุสิตนะชั้นดุสิต แล้วก็รูปาวจร หรือพรหมโลกนั้นก็มีพิเศษอยู่เหมือนกัน คือพิเศษอยู่5ชั้น มีพิเศษทั้งกามาวจรสวรรค์แล้วก็ พรหมโลกสวรรค์ พิเศษอย่างไรนั้นในที่นี้เราก็ไม่ต้องพูดกัน แต่สำหรับเวตุลกานั้นเห็นว่าที่นั่นนะเป็น ถ้าสำนวนเดี๋ยวนี้เรียกว่าเป็นพุทธเกษตรสำนวนมหายานนะฮะเป็นพุทธเกษตรที่อยู่ประจำของพระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าจะไม่ทรงเสด็จไปไหน ที่นอกจากที่นี่โดยพระองค์เอง ไม่ว่าจะเป็นโลกมนุษย์หรือในโลกไหนก็ตาม การที่พระองค์ได้ทรงมา ประสูติตรัสรู้แล้วก็ประกาศพระพุทธศาสนาอยู่ในโลกมนุษย์นั้นหาได้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริงไม่ เป็นแต่ รูปนิรมิต เป็นรูปนิรมิต แทนพระองค์จริงที่อยู่บนนั้น ที่ได้ทรง ส่งลงมายังโลกมนุษย์เพื่อ ช่วยเหลือสัตว์อันนี้จะเห็นว่า มีคติความคิดที่เราอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นต้นเขาของพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานบางนิกาย ที่เขาถือว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่แดนพุทธเกษตรซึ่งอธิบายพุทธเกษตรแตกต่างกันไปในแต่ละนิกาย แต่ว่าในครั้งนิกายเวตุลกะนั้นระบบความคิดเรื่องสวรรค์ ยังติดพันอยู่กับหลักเดิมของพระพุทธศาสนา คือยังไม่มีพุทธเกษตรอย่างชนิดที่อธิบายกันไม่รู้จบอย่างเช่นในปัจจุบันนี้ปัจจุบันผมหมายถึงมหายาน นี่ก็เป็นสรุปเข้าความคิด ที่ได้คิดกันมาว่าอย่างนี้ ทีนี้เราก็จะเข้าเรื่องกันไปเลยนะครับ และผมก็จะอธิบายวิพากษ์วิจารณ์ในบางส่วนที่ควรจะพูดให้ฟัง ในปัญหาแรกนั้น เราคือสกวาทีได้ตั้งปัญหาถาม ปรวาทีคือฝ่ายนิกายเวตุลกะว่า ไม่พึงกล่าวว่าพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าดำรงอยู่แล้ว ในมนุษยโลกหรือ ปรวาทีก็ตอบว่าใช่แต่ว่าตอบว่าที่ตอบว่าใช่ของเขานั้นหมายถึงเพราะ องค์จริงนะครับก็หมายถึงองค์จริงองค์จริงที่ชื่อว่าพุทธเจ้าหรือพระผู้มีพระภาคนั้น อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ที่เป็นศาสดาเผยแพร่ศาสนาอยู่ในโลกมนุษย์นั้นเป็นแต่เพียงองค์นิมิตเท่านั้นเขาจึงรับว่าใช่ เราก็ถามปัญหาที่สองว่า อาราม วิหาร คาม นิคม นคร รัฐชนบท ที่พระพุทธเจ้าเคยประทับอยู่ อันเป็นเจดีย์มีอยู่มิใช่หรือ ที่ใช้คำว่าอันเป็นเจดีย์นั้น ก็เพราะว่า ตอนที่แต่งกถาวัตถุเนี่ย ท่านต้องพูดอย่างกาละเดี๋ยวนั้นนะครับว่า บรรดาสถานที่เหล่านี้ที่เอ่ยมาทั้ง6ประการนี้เรียกว่าเป็นเจดีย์ หรือเจติยะในภาษาบาลีซึ่งหมายถึงสถานที่ที่ควรเคารพสักการะ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่พระผู้มีพระภาค ได้ทรงบริโภคแล้ว เรียกว่าเป็นเจดีย์หมดไม่ว่าอะไร แต่ว่าที่กล่าวถึงนี้เป็นเรื่องของสถานที่เพราะเขาเถียงเรื่องสถานที่ อารามนั้นก็หมายถึงสวนปลูกหรือสวนป่า นะครับสวนป่าหรือป่า บริสุทธิ์ ก็เรียกว่าอาราม ตามความหมายในที่นี้ตรงนี้ วิหารนั้น ในที่นี้แปลว่าที่อยู่ วิหารเฉยๆแปลว่าที่อยู่หมายถึงอาวาสวิหารไม่ใช่พรหมวิหารคือทำเครื่องอยู่ คามนั้นหมายถึง หมู่บ้านเล็ก นิคมนั้นหมายถึงหมู่บ้านใหญ่ นครนั้นหมายถึงเมืองหลวง รัฐนั้น หมายถึง เมืองจะเรียกว่าเมืองหลัก หรือเมืองใหญ่ ชนบทนั้นหมายถึง นอกเมืองหรือเมืองน้อยเมืองชายแดน เมือง นอกเขตเมืองใหญ่นะฮะอันนี้เรียกว่าเป็นชนบท ก็เรียกว่าบ้านนอกแต่เป็นบ้านนอกระดับเมือง เมืองบ้านนอกเรียกว่าชนบท เมืองใหญ่หรืออย่างเมืองหลวง เมืองที่ ผู้ปกครองเมืองคือพระเจ้าแผ่นดินเป็นต้น ดูแลอยู่เรียกว่ารัฐ ซึ่งสถานที่เหล่านี้ พระผู้มีพระภาคได้เคยประทับแล้วทั้งนั้น เพราะฉะนั้นในพระสูตรต่างๆที่เราได้เคยผ่านมา หรือได้เคยฟังมาจะเห็นว่าทรงประทับอยู่ที่อารามนั้น หรือทรงได้เสด็จจงกรม อยู่ที่ร่มเงาของวิหารนี้ หรือทรง เสด็จ อยู่ที่คามนี้ หรือนิคมนี้หรือนครนี้หรือรัฐนี้หรือชนบทนี้นะครับอย่างเช่นชนบทก็เช่นทรงแสดง มหาสติปัฏฐานสูตรแก่คน เมืองบ้านนอก นะครับคือ อะไรชนบท อะไรชนบทนะพวกกุรุ แคว้นกุรุ ไม่ใช่ อะไรชนบท ต้องทวนคำสวดมนต์แล้วล่ะ เขาเรียกอะไรชนบทนะ พวก เลยไปกันหมดเลยทั้งห้อง เหล่านี้เป็นที่แน่นอนว่าพระเจ้าได้ทรงเสด็จ ประทับอยู่นะฮะ ซึ่งตรงนี้ปรวาทีก็ยอมรับว่าจริง กัมมาสธรรมะใช่ กัมมาสธรรมะในนี้ปรวาทียอมรับว่าจริง แต่จึงตอบว่าใช่แต่คำรับว่าใช่ตรงนี้ เขามีข้อแม้ ว่าใช่ของเขานั้น เขาหมายเอาพุทธนิมิตครับ ไม่ใช่ตัวจริง แต่อย่างเราเนี่ยเราถือว่าเป็นจริงใช่ไหมครับ เราถือว่าเป็นจริง คือไม่ใช่เป็นพุทธนิมิต ทำไมจึงถือว่าเป็นจริงเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ได้ทรงเกิดในโลกนี้จริง มีเหตุการณ์มีการเกิดพระราชมารดาก็เจ็บท้องจริงไม่ใช่เจ็บท้องเล่นๆใช่ไหมครับ มีการชำระตอนคัพพมนทิน ซึ่งที่จริงก็ไม่ได้มีแล้วนะครับในตำราว่างั้นก็จริงๆอะไรๆก็เป็นบรรยากาศจริงหมด กระทั่งพระองค์ทรงเจริญพระชนมาชีพเจริญวัย ถึงเวลาท่านเรียกว่าแก่ก็แก่จริงครับ แน่นอนละท่านอาจจะไม่ใช่แก่อย่างคนแก่ถือไม้เท้ายัน แต่ท่านก็เคยบอกปลารภว่ามันเหมือนกับ เกวียนใช่ไหมครับเหมือนเกวียนที่ใช้จนกระทั่งเก่าชราแล้วแล้วเขาก็เอาไม้มาดามสรีระของพระองค์เป็นอย่างนั้นนี่ก็จริงอีกหรือความเจ็บพระพุทธเจ้าเนี่ยหนีความเจ็บไหม พ้นความเจ็บไหมที่อันเป็นธรรมดาของมนุษย์ผู้เกิดมาในโลกไม่พ้นครับ เช่นทรงเจ็บเรื่องโรคอะไร ที่เราจำกันได้ก็คือโรค ลงพระโลหิต เรื่องลงแรงนะครับนี่ทรงเจ็บจริงทรงเจ็บปวดหลังอะไรต่างๆนี่จริงหมด ยังทรงเล่าถึงบุพกรรมให้ฟัง แล้วก็เวลาที่ทรงดับขันธปรินิพพานหรือทรงตาย ตายจริงหรือตายเล่นๆตายเล่นๆพระอานนท์ร้องไห้ทำไม พระปุถุชนคนปุถุชนเทวดากระทั่งเทวดาร้องไห้กันทำไม และไม่ใช่ร้องไห้ กันเล็กๆน้อยเมื่อไหร่ล่ะครับ ขนาด สยายผมขนาดร้องห่มร้องไห้กันถึงสำคัญพื้นดินเป็นอากาศ เรียกว่าลงมาชักดินชักงอนี่ก็ทรงตายจริงๆแล้วก็มองในแง่ของจิตนะครับที่จิตที่ทำหน้าที่จุติเราจะเห็นว่าพระองค์หนึ่งที่ท่านเป็นผู้ที่รายงานเหตุการณ์การปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ต่อ พุทธบริษัทในครั้งนั้น ท่านก็ได้เห็นจิตของพระพุทธเจ้านั้น ได้เคลื่อนไปสู่ความจุติจริง พร้อมทั้งได้บรรยายถึง จิต ที่เราเรียกว่าเป็น ลีลาการปรินิพพานของพระพุทธเจ้านั้น ได้มีแบบแผนอย่างที่เราพอจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่าทรงเข้าฌานตีลวดไปถึงที่สุดแล้วก็จนกระทั่งเข้านิโรธ ที่ทำให้บางท่านสำคัญว่าท่านปรินิพพานไปแล้วอย่างพระอานนท์นะ แต่ที่จริงก็ยังท่านก็มาเข้าฌานย้อนไปย้อนมากันอีกนี่ก็เป็นเรื่องจริงทั้งหมด ไม่ใช่เป็นเรื่องเล่น แล้วก็เมื่อตอนเผา ก็จะเห็นว่ามีกระดูกเหลือจริงๆไม่ใช่กระดูกเล่นๆอยู่จนกระทั่งถึงบัดนี้อย่างนี้เป็นต้นหรือกระทั่งการฉัน ก็ทรงฉันจริงการขับถ่าย พระบางคนหนักพระบางคนเบา ก็ถ่ายจริงๆหรือบางครั้งเนี่ยในพระสูตรได้พูดจนกระทั่งเราเกิดภาพพจน์ชัดเจน เช่นว่าครั้งหนึ่ง ท่านได้ลงเสด็จลงไปอาบน้ำ ที่แม่น้ำแห่งหนึ่ง ก่อนที่จะไปโปรดอุบาสกคนหนึ่งตามคำขอร้องของพระนนท์ เมื่อไปอาบน้ำแล้วในนั้นก็ได้บอกว่าพระองค์ได้ขึ้นมาทรงผึ่งพระองค์ นุ่งผ้าผืนเดียวนะฮะทรงผึ่งพระองค์ให้แห้ง นี่จะเห็นว่าน้ำก็เปียกจริง จริงหมดไม่ใช่เรื่อง เหลวไหลหรือทรงบรรทมหลับอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องที่ เป็นอย่างนั้นจริงๆหมด ไม่ใช่นิมิตถ้านิมิต จริงได้ทุกแง่ทุกมุมทุกระเบียดนิ้วไหมถ้านิมิต ก็ต้องมีพิรุธให้เห็นได้บ้างใช่ไหมครับ แต่นี่เพราะไม่เป็นนิมิตนี่ก็ เป็นเรื่องบรรยากาศที่ยืนยันว่าพระพุทธเจ้านั้น ทรงเป็นพระองค์จริง ที่ได้ถือกำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่ได้เป็นองค์นิรมิต อย่างที่ นิกายอันธกะนะครับนี่เราต้องถือว่าเป็นผู้ให้กำเนิดความคิดนี้เป็นครั้งแรกในโลก ของพระพุทธศาสนาแล้วก็ต่อมาก็ พุทธศาสนาฝ่ายมหายาน ใช่ไหมครับ แล้วก็อีกพวกหนึ่งก็คือ พวกที่เป็นผู้ปฏิบัติทางจิต ที่ปฏิบัติสมาธิแล้วก็ไปพบพระพุทธเจ้า และได้ไปเห็นเนี่ยอย่างนี้เราก็ถือว่า เราพูดเป็นกลางๆไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะมาวินิจฉัยกันดูว่าอันไหนน่าจะ ชั่งใจกันได้แค่ไหน แต่ว่า ทั้งปวงเหล่านี้เป็นเรื่องที่ผิดหลักเถรวาทหรือผิดหลักของพระพุทธศาสนาเดิม คราวนี้เราก็เลยมาดูใน ปัญหาที่สาม ที่เราได้ถาม ปรวาทีว่าพระผู้มีพระภาค ประสูติที่ป่าลุมพินีตรัสรู้ที่ควงไม้โพ ประกาศธรรมจักรที่เมืองพาราณสี ปลงอายุสังขารที่ปาวาลเจดีย์ปรินิพพานที่กรุงกุสินารา มิใช่หรือ ใช่ไหมครับใช่